สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับว่าหลังจากนะครับที่ผมได้ติดเน็ตบ้านไปแล้วนะครับว่าการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับมีค่าใช้จ่ายในเดือนแรกเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็ใช้มาทั้งหมด2 เดือนแล้วนะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรไหมนะครับอินเทอร์เน็ตเพียงพอหรือเปล่านะครับเหมาะที่จะติดหรือเปล่ากับเน็ตราคานี้นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนสนใจนะครับในคลิปที่ผมทำนะครับติดเน็ตบ้านครั้งแรกนะครับมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็กดดูที่ลิงก์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ที่ตัวไอนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าอินเทอร์เน็ตของเรานะใช้งานมาผ่านมาเนี่ย 1-2 เดือนเนี่ยนะครับมีผลยังไงนะครับมีปัญหายังไงมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนและนี่นะครับก็คือ กล่องเราเตอร์นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับของ TRUE นะครับที่ผมได้ติดไปเมื่อ 1 เดือนที่แล้วเอาตอนนี้2 เดือนแล้วนะครับเพราะว่า บิลนะครับรอบที่2นะครับมาแล้วนะครับ ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าที่ผมให้ดูเนี่ยมันก็จะมีทั้งกล่องทีวีแล้วก็เป็นเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้ก็มีหลายคนถามนะครับว่า อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมันเพียงพอหรือเปล่านะครับก็ความเร็วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็น สายไฟเบอร์นะครับสายไฟเบอร์ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ200นะครับ200/200ทั้งอัปโหลด200อะไรละตัว เขาเรียกว่าเมกะบิตหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ200เมกนะครับอัปโหลดนะครับแล้วก็ รวมถึงการใช้งานนะครับทั้งเล่นทั้งอัพนะครับ200/200เท่ากันเลยนะครับถามว่าเพียงพอไหมนะครับผมก็บอกตรงนี้เลยว่าเกินพอนะครับเพราะว่าผมใช้คนเดียวแล้วก็ มีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับบางทีผ่านมาก็มาใช้ด้วยนะครับก็เพียงพอนะครับมีคนยังสงสัยนะครับว่าในวันแรกนี้ต้องจ่ายค่าอะไรบ้างในการติดนะครับผมก็บอกไว้เลยนะครับว่าในวันแรกเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับก็จะมีช่างมาติดให้ผมก็ขอเท้าความก่อนเลยนะครับว่า ผมเนี่ยเป็นลูกค้าเก่านะครับลูกค้าเก่าแล้วก็มีพนักงานโทรมาขายให้ว่ามีอินเทอร์เน็ตเท่านี้เท่านี้นะครับตอนแรกโทรมาเสนอขายประมาณ500นะครับ500/500เนี่ยราคาก็จะลดครึ่งราคาจะอยู่ประมาณ399 บาทนะครับแต่พนักงานดูคู่สายแล้วว่า ความเร็วความแรงของอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับมันไม่ถึงนะครับเขาก็เลยแนะนำให้ใช้เพียงแค่200/200นะครับ ดังนั้นแล้วราคาของผมที่ผมใช้อยู่รายเดือนก็ตก299 บาทนะครับเดือนแรกนะครับที่ผมจ่ายนะครับทีนี้มาดูเดือนแรกที่ผมจ่ายเนี่ยผมก็จ่ายไปประมาณ 350 ประมาณนี้นะครับ350 กว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมจะขึ้นบิลให้ทุกคนดูนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้มา2เดือนแล้วนะครับเดือนที่2ก็จะตกอยู่ที่320ประมาณนี้320 บาทรวมภาษี นะครับก็อยู่ประมาณนี้แล้วก็มีคนถามว่ากล่องทีวีนะครับในส่วนของกล่องเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่นะครับกล่องทีวีผมยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าทีวีของผมเนี่ยดูนะครับยังเป็นทีวีรุ่นเก่าอยู่นะครับยังไม่มีสายนะครับที่จะเชื่อมพอร์ตให้เข้ากับทีวีได้เพราะว่าของผมเป็นสายแบบนี้นะครับ ขาวแดงเหลืองแบบนี้นะครับซึ่งสายที่จะเชื่อมนะครับกับกล่องนี้ได้นะครับก็คือจะต้องเป็นสาย HTML หรือว่า HDMI นะครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็นสายแบนๆนั่นแหละแล้วมีคนถามว่าต้อง ต่อเสาอากาศต่อจานต่ออะไรไหมนะครับไม่เลยนะครับก็คือ สามารถเอาทีวีมาแล้วก็ต่อสายนะครับเข้ากับกล่องทีวีนะครับด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ เชื่อมสัญญาณ Wi-Fi นะครับกับกล่องนี้ก็สามารถดูทีวีได้แล้วแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆนะครับอยู่ในโปรโมชั่นรายเดือนของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มานะครับก็คือ จะเป็นในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับที่อยู่ในมือถือนะครับอินเทอร์เน็ตที่อยู่ในมือถือติดมือถือมาด้วยเนี่ยนะครับก็จะ มี ให้เขาให้มาทั้งหมด10 กิกนะครับ10 กิก ก็ถามว่าใช้พอไหม1เดือนนะครับผมก็บอกเลยว่าผมลองใช้เต็มที่แล้วนะครับก็เกินพอเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ กลับบ้านมานะครับก็ใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi นอกเหนือจากว่าจะเดินทางไกลๆนะครับก็เคยใช้เล่น YouTube ประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็ผ่านสบายนะครับผ่านสบายโอเคก็ถือว่าใช้งานดีมากๆในราคานี้นะครับแล้วก็มีคนสนใจนะครับที่อยากจะ ติดนะครับผมให้ดูในโซนของผมเนี่ยเป็นจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ติดต่อไปที่เบอร์นี้เลยแล้วกันนะครับเป็นเบอร์ช่าง นะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับคนที่อยากจะติดนะครับก็ลองโทรไปนะครับสอบถามโปรโมชั่นกับพนักงานนะครับของ TRUE ดูนะครับอันนี้ผมเป็นลูกค้าเก่านะครับก็ได้รับส่วนลด 50% นะครับโอ้โหแล้วก็มีสัญญา นี่ก็อยู่ที่ประมาณ สัญญาอยู่ที่ 12 เดือนนะครับแต่ว่าโปรโมชั่นเขาให้มา 15 เดือนถือว่าโอ้โหดีมากๆนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าหมดสัญญาแล้วนะครับเราอยากจะยกเลิกสัญญานะครับเราอยากจะไม่ติด Wi-Fi ต่อก็ได้ นะครับเพราะว่าโปรโมชั่นเขาให้มาตั้ง 15 เดือน ดีมากๆเลยนะครับผมก็คิดว่า ผมก็จะใช้ต่ออยู่นะครับ เพราะว่า อินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรมากๆนะครับ เสถียรมากๆ ทีนี้ผมจะพูดถึงในส่วนของ ข้อเสียบ้างดีกว่า มันก็ไม่ใช่ข้อเสียอะไรที่หนักหนานะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมเนี่ยนะครับไฟดับบ่อยนะครับ แล้วเวลาไฟดับเนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ย มักจะไม่ค่อยมาแบบนี้นะครับ ก็คือเราต้องมาถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปอีกหนึ่งรอบอินเทอร์เน็ตถึงจะมา อันนี้ผมมองเป็นข้อเสียนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็เวลาฝนตกนะครับ ฝนตกสัญญาณทรูค่อนข้างที่จะ อ่อนมากๆนะครับ บางทีก็ใช้ไม่ได้เลย อันนี้ผมก็ฝากถึงนะครับ คนที่เป็นพนักงานนะครับ หรือว่าทาง ทรูมูฟ นะครับ ช่วยนะครับ แก้ไขในตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของเรื่องเวลาไฟดับนะครับ แล้วก็เราเตอร์เนี่ยเปิดมาไม่มีอินเทอร์เน็ต เราต้องมาถอดปลั๊กเสียบใหม่ ผมมองว่ามันเป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็บางทีเราอาจจะยังทำงานอยากจะทำงานต่อเนื่อง เราก็ต้องเสียเวลามาเสียบปลั๊กใหม่แบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย รวมถึงนะครับลองเช็คนะครับสัญญาณดูนะครับว่าเวลาฝนตกเนี่ยนะครับมีวิธีการแก้ไขยังไงไหมนะครับ ให้สัญญาณเนี่ยเสถียรทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับ โอเคนะครับทุกคนและนี่ก็คือเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับที่ผมได้ติดไปนะครับ แล้วก็ได้ใช้งานมา 2 เดือนประมาณ 2 เดือนนะครับ มีการบอกค่าใช้จ่ายไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ300 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ดีมากๆ ก็มีข้อเสียนิดนึงอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับ ก็ฝากไปถึงทาง TRUE ด้วยนะครับ แล้วก็ผมชอบมากเลยนะครับ ที่เขาให้เป็นในส่วนของซิมนะครับซิมติดมือถือเรามาด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เราก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ10 กิกนะครับของเราในภายใน 1 เดือนนะครับ ก็ใช้ไปเลยเต็มที่นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากติดนะครับ ก็ลองโทรไปดูนะครับสำหรับลูกค้าเก่าก็จะมีสิทธิพิเศษเยอะนิดนึง ถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับ ก็ลองไปถามดูอาจจะได้เหมือนกันก็เห็นนะครับ คนที่มาสอบถามผมว่าได้ไปลองใช้ติดมาแล้วนะครับ แต่ก็ได้เขาเรียกว่าได้ โปรโมชั่นมาเพียงแค่ 12 เดือนนะครับ ก็ลูกค้าใหม่ก็อาจจะแตกต่างกันออกไป ลูกค้าเก่าอาจจะได้สิทธิพิเศษเพิ่มมานิดนึง ก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ก็ถ้ามีสิ่งดีๆอะไรเราก็ยินดีที่จะบอกต่อให้ทุกคนได้ รู้ไปด้วยกันนะครับเผื่อทุกคนจะได้นำไปใช้ ถ้าทุกคนใช้แล้วนะครับเกิดผลดีนะครับ มีประโยชน์ต่อทุกคนผมก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ เอาเป็นว่านะครับถ้ามีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าครับทุกคนครับ สวัสดีครับ